ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ นักโทษชายทักษิณรีเทิร์น ครับ อย่างน้อยต้องชื่นชมทักษิณชินวัตรที่เคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมเดินทางไปศาลทั้งที่รู้ว่าโอกาสติดคุกมีสูงมาก และสุดท้ายยอมรับโทษติดคุก1 ปี แม้ก่อนหน้านี้ได้ใช้ทุกสรรพกำลังในการหลีกเลี่ยงไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว แต่การกระทำนั้นได้ย้อนมาสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้ทักษิณ แทบทุกอย่างที่สร้างมาพังพินาศคาตา คุกคือที่คุมขังนักโทษ มิใช่สถานที่ขัดเกลาให้ผู้ทำผิดคนชั่วกลับตัวกลับใจ ฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าคนเข้าคุกแล้วออกมาจะกลายเป็นคนดีทุกคน ทักษิณก็ไม่มีข้อยกเว้น ฉะนั้นอย่าแปลกใจที่โพสต์สุดท้ายของทักษิณก่อนเข้าคุกจริง เป็นการบอกกับมวลชนว่าพร้อมรีเทิร์นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พี่น้องประชาชนที่เคารพ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือเวลา1 ปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ต่อทั้งตัวผมและครอบครัว ผมขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้ ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทย ให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบายสร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน แม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี 2549 แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้าให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติ ทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับตัวผม ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนตลอดมา ขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทยและเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกัน ทั้งในยามสุขและยามยาก ผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันมาจนกว่าจะถึงวันที่เราได้เดินทางร่วมกันอีกครั้ง จากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพ แต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะในสถานะใดนับจากนี้ ขอบคุณครับ ใจความต่างกับข้อความในหนังสือถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษอยู่เยอะพอสมควร ทักษิณกลับมาย้ำว่า ความผิดที่ตัวเองได้รับล้วนเป็นผลพวงจากการทำรัฐประหาร พูดง่ายๆถูกยัดข้อหาโดยคณะรัฐประหาร ในการขอพระราชทานอภัยโทษทักษิณยอมรับว่าทำผิดและสำนึกผิด ข้อความนี้ถือเป็นใจความสำคัญ เพราะคนทำผิดจะได้รับการอภัยหรือไม่อย่างน้อยๆต้องยอมรับผิดและสำนึกในความผิดนั้นก่อน แต่ทักษิณไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด คดีความต่างๆทักษิณมองเป็นเรื่องการกลั่นแกล้งทางการเมืองทั้งนั้น การไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวก็มีพื้นฐานจากความคิดที่ว่าโดนกลั่นแกล้งทางการเมือง ทักษิณกลับมาติดคุกครั้งนี้จึงไม่ได้เกิดจากการสำนึกในความผิด แต่เป็นสถานการณ์บังคับทักษิณจำต้องเลือก ระหว่างจุดสิ้นสุดของระบอบทักษิณกับรอวันฟื้น การหนีตลอดชีวิตคือจุดจบระบอบทักษิณ กลับกัน ยอมติดคุก1 ปีเพื่อรักษาขุมกำลังทางการเมืองไว้ ไม่ต้องคิดนานอย่างหลังย่อมคุ้มค่ากว่า แต่เวลาไม่คอยใครครับ การเมืองไทยมีความเป็นพลวัตสูง ทักษิณเคยสร้างพรรคไทยรักไทยยิ่งใหญ่เป็นรัฐมนตรีพรรคเดียวไม่กลัวหน้าไหนใครทั้งสิ้นจนกลายเป็นเผด็จการรัฐสภา จากไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทย ลมหายใจระบอบทักษิณอ่อนลงเรื่อยๆจึงไม่แปลกที่ทักษิณมักโหยหาอดีตทางการเมืองอันยิ่งใหญ่ของตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันนี้ยังคิดพาพรรคเพื่อไทยกลับไปสู่จุดที่พรรคไทยรักไทยเคยเป็น มันจบแล้วครับนาย จบตั้งแต่วันที่เนวินกระซิบข้างหู การเมืองเป็นของคนอีกยุคแล้ว วันนี้สถานภาพของทักษิณกลับไปใช้คำนำหน้านักโทษชายอีกครั้ง ภาพนักโทษชายทักษิณนั่งในรถขนนักโทษของเรือนจำพิเศษกรุงเทพจากศาลฎีกามุ่งหน้ายังเรือนจำกลางคลองเปรม เป็นสัญญาณเตือนไปยังนักการเมืองทุกคนต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนสุดท้ายคือคุก เมื่อวานนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมูลค่ากว่า 2,000 ล้าน วันนี้นั่งรถขนนักโทษอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ครับ มีข้อความแชร์กันในหมู่สาวกส้มทั้งหัวดำหัวขาวแชร์กันต่อเป็นลูกโซ่เชื่อเป็นตุเป็นตะไม่เว้นกระทั่งผู้นำจิตวิญญาณอย่างสุชาติสวัสดิ์ศรี การเข้าไปอยู่ในคุกของนักโทษชายทักษิณคือผลงานของพรรคส้ม พรรคส้มสร้างผลงานชิ้นโบแดงตรวจสอบชั้น 14 จริงจัง จนส่งทักษิณเข้าคุกได้ในที่สุด เราจะรอดูต่อไปว่าพรรคที่ยึดหลักการอย่างยิ่งยวดนี้จะส่งประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้ทำรัฐประหารและให้กำเนิดรัฐธรรมนูญ 2560 เข้าคุกแบบทักษิณได้หรือไม่ น่าไม่อาย นักการเมืองพรรคส้มที่แตะเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมีอยู่ไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือรังสิมันต์โรม แต่ถ้าเทียบบทบาทรังสิมันต์โรมกับชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไม่ติดขี้ตีน ชาญชัยคือบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่องมากที่สุดในการตรวจสอบทักษิณ กัดไม่ปล่อยตามตั้งแต่ต้นจนจบ ชาญชัยเพียรพยายามยื่นคำร้องกรณีนักโทษเทวดาชั้น 14 ต่อศาลอยู่หลายครั้ง ขณะที่นักการเมืองพรรคส้มชักเข้าชักออกเพราะติดลมนิติสงคราม ซึ่งเป็นภาพหลอนที่ตัวเองสร้างขึ้นมา จับลุงตู่เข้าคุกไม่ทราบใช้อวัยวะส่วนไหนคิด เลิกเพ้อฝันแล้วหันมองความจริงเสียที รัฐธรรมนูญ 2560 ฉีกหน้ากากนักการเมืองไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงมาหลายคนแล้ว กลไกตรวจสอบนักการเมืองทำงานเต็มพิกัด แล้วจะแส่หารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาทำบิดาอะไรกัน เอาไว้พรรคส้มมีอำนาจครับ รัฐธรรมนูญ 2560 จะทำงานหนักยิ่งกว่านี้ ไม่เชื่อก็คอยดู ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty